โหล อยู่โรงหนังเนี่ย มีอะไร คุยได้คุยได้คุยมาเลย ไปดิ ไปแน่โอ้ยดูหนังเสร็จกูไปเลย แค่นี้นะ โทรมาได้โทรมาได้กูอยู่โรงหนังแค่นี้แหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมนายสมรักพัทโทนะครับ นิเทศศาสตร์หมู่หนึ่งนะครับ กสพบรุ่น ยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้ที่ผมเรื่องที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็เป็นเรื่องการรณรงค์งดใช้โทรศัพท์มือถือในโรงภาพยนตร์นะครับ ว่ามันสำคัญยังไง จากต้นรายการนะครับจะมีวิดีโอถ้าทุกท่านสังเกตนะครับว่า เสียงรบกวนของโทรศัพท์นั้นน่ะมีผลสำคัญอย่างไรต่อการรับชม ภาพยนตร์นะครับ ครับเอ่อเสียงโทรศัพท์นอกจากจะทำการรบกวนผู้คนรอบข้างแล้วนะครับแสงไฟโทรศัพท์เรานั้นก็ยังทำการรบกวนผู้คนรอบข้างอีกด้วยนะครับเพราะว่ากำลังฉายอยู่นะครับถ้าเราเกิดเอาโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบเล่นนะครับแสงไฟตรงนั้นก็จะทำการ
ที่หนัง
รบกวนผู้คนรอบข้างได้ครับผมส่วนตัวผมคิดว่ามันแสบตาแล้วก็ไม่ควรนะครับผมประเด็นสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าท่านไม่ตระหนักในการเคารพกฎเกณฑ์การใช้โทรศัพท์นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมผมว่าอาจจะทำลายบรรยากาศการชมภาพยนตร์ทั้งเรื่องไปเลยก็ว่าได้นะครับผมผมอยากรณรงค์ให้ทุกคนหันมาตระหนักถึง ความเป็นส่วนตัวหรือว่าความเป็นส่วนรวมนะครับ อยากให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ปฏิบัติใช้กันนะครับ ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเล็กๆที่ถ้าเราคิดว่า เราทำได้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันครับ ครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะขอรณรงค์งดใช้มือถือในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่อความบันเทิงในการรับชมเพื่อตัวคุณเพื่อส่วนรวมสวัสดีครับ